ทางนี้ยังมืดอยู่ใกล้สว่างทางนู้นใกล้จะค่ำอืมโอ้โหห่างกันเป็นรอบเหมือนกันเนาะที่นู่นบ่ายสามแล้วบ่ายสามจะสี่โมงทางนี้กำลังจะหกโมง <laughs> ทางนี้กำลังจะตื่นทางนู้นเริ่มเตรียมเข้าบ้านแล้วเตรียมจะมืดแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับนะครับผมนะครับมีเวลานะครับผมเราก็เยี่ยมเยียนกันเนาะนะครับผมผมช่วงนี้ก็คุณลินก็ยังว่านั่นแหละนะครับผมก็อยู่กับทีมงานเนาะนะครับผมแต่ก็โอนะครับผมเวลาไปไหนก็เฮ้ไปนำกันนะครับผมไปช่องไหนไปบ้านไหนไปเจอกันก็ก็สนุกครับนะครับที่ที่ทำแบบนี้ก็ถือว่ามีความสนุกดีนะครับอบอุ่นดีเวลาไปไหนก็รวมตัวไปกันบึ้มนะครับผมบ้านนั้นถ้าเจอทีมงานนี้เข้าไปนะครับผมหกคนแปดคนเข้าไปทีเดียวพร้อมกันคนละสองยุทธสามยุทธในบ้านนั้นก็แบบโอ้โหสดชื่นเหมือนกันนะครับผมเจอทีมงานนะครับผมหัวจนเขียวแห้งเข้าไปนะครับ <laughs> บ้านไหนถ้าเกิดทีมงานนี้เข้าไปพร้อมกันแล้วโอ้โหนะครับผมไปแปดคนคนละสองยุทธสามยุทธนะครับผมสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมในการทำทีมกันเนาะเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมสิ่งที่ดีที่ทำกันด้วยใจจริงๆนะครับผมไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่ได้มีใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์กันโอ้นะครับมันทำด้วยใจสนุกกันนะครับผมสนุกแล้วก็ลุ้นกันไปแต่ละวันเนาะนะครับคอนเทนต์หาคอนเทนต์ไปนะครับผมวันนี้รอดูนะครับผมวันนี้ว่ารักนาจุบุจะมีอะไรนะครับผมมาเซอร์ไพรส์อีกนะครับผมวันนี้รอดูกันจะมีแขกรับเชิญนะครับผมน่ารักหรือรูปหล่อนะครับผมก็รอดูกันนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็ตอนสองทุ่มครึ่งบ่าวอีสานก็เซอร์ไพรส์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับการพรางตัวเนาะนะครับผมนะครับก่อนที่เคยเป็นทหารมาอ้าวสวัสดีครับคุณบีคุณบีสวัสดีครับนะครับผมคุณบีธนาชัยนะครับผมสวัสดีครับนะครับผมนะครับพักนี้คุณบีขยันนะครับแต่ว่าคุณต๋อมนะครับผมคุณต๋อมก็นะครับเห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่ว่าคุณช่วงนี้คุณบีธนาชัยนะครับผมนะครับจะขยันวิ่งเราะเลยนะครับผมสุดยอดเลยนะครับอ่านะครับหนุ่มรูปหล่อนะครับผมสุดยอดเลยนะครับผมพี่ภูทบ้านเฮาสวัสดีครับนะครับผมรักนะจุบุจุบุสวัสดีครับนะครับผมทักทายกันแต่เช้าเนาะนะครับผมจ้ารักนะนะครับผมเขาเป็นใครนะครับผมเข้าไปดูเด้อนะครับผมเขาเป็นใครเข้าไปดูได้เลย ขอบคุณน้ำใจงามๆนะครับผมทุกท่านเลยนะครับผมนะครับเวลาอันมีค่าของท่านเนาะนะครับผม มา เยี่ยมมาชมนะครับผมอยู่บ้านช่างตุ้ยนะครับผมก็น้อมรับน้ำจิตน้ำใจจากทุกท่านนะครับผม บ้านเล็กๆบ้านน้อยๆนะครับผมก็เปี่ยมไปด้วยนะครับผมน้ำใจนะครับผม ที่จะกลับไปหาพี่ๆทุกท่านเนาะนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆเรานะครับผม ก็จะกลับไปนะครับผมในตอนที่นะครับผมเห็นว่านะครับใครขึ้นไลฟ์อยู่นะครับผมก็จะเข้าไปนะครับผมเห็นไฟแดงๆนะครับผมอยู่ที่รูปโปรไฟล์ ขอตัวนะคะครับผมได้ครับคุณครูไทยบ้านเฮานะครับผมใส่บาตรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ นะครับผมก็ได้โมทนาสาธุกันไปเนาะนะครับผมกับการทำบุญใส่บาตร ขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะครับพี่ตุ้ยได้ครับคุณลีนได้ครับผมนะครับผมเตรียมอาหารตอนเย็นเนาะนะครับผม สามสี่โมงเย็นแล้วนะครับ นะครับผมต้องดูแลครอบครัวเนาะหน้าที่การงานแต่ละคนแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวก็ว่ากันไปนะครับผม ได้เลยขอบคุณมากๆครับนะครับผมขอบคุณน้ำใจงามๆที่นะครับผมมาส่งให้เนาะนะครับผมสุดยอดเลยนะครับ นะครับพี่บีธนาชัยนะครับผมก็หัวใจกอดๆหัวใจบวกๆนะครับผมแดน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 เอาน้ำไปสามแก้วเลยตื่นเช้ามากินน้ำก่อนเด้อนะครับผมนะครับสุดยอดครับนะครับผม คุณบีก็ยังไงช่วงนี้ไปที่ไหนแล้วครับ ถามข่าวถามข่าวกันหน่อยเนาะนะครับผม ได้ดูข่าวน้องสากับเขาไหม ได้ดูข่าวน้องสาเขาไหม น้องสานะครับผม หัวใจบวกบวกนะครับผมขอบคุณมากครับ